ยังไงอะเรา โรงเรียนเป็นไงบ้างอะลูก
โรงเรียนเป็นตึก
ดีมากนี่โรงเรียนเป็นตึก พ่อเล่านิทานให้ฟัง เอาไหม
โอ้ยไม่เอาเบื่อแล้วฟังมานานแล้ว งั้นเอาอย่างนี้พ่อเล่าว่าวันนี้พ่อไปทำอะไรมาบ้างดีกว่า
พ่อไปทำงานมาสิ แล้วถ้าเล่าเรื่องไปทำงานจะสนุกกับลูก
เอ้า พ่อก็ลองทำมันเป็นนิทานสิ ถามได้
เริ่ม กันละครั้งหนึ่ง เมื่อเช้านี้พ่อไปขี่ม้าเหล็กในตำนานมา รูปร่างมันนี่สวยงามตามท้องเรื่องเลยล่ะ
โอ้
ม้าเหล็กตัวนี้นะ มีพลังมหาศาลเหมือนเอาม้า50ตัวมารวมกันทำให้มี
อ๋อ
หอมลุยทุกสถานการณ์กี่ลมกี่ลมกี่ลมก็ไม่กลัว ม้าในตำนานตัวนี้นะยังมีความคล่องตัวอีกด้วย กรับกรับ ตอนที่พ่อได้ขี่ม้าเหล็กในตำนานตัวนี้นะมันนุ่มสบายมากเลยล่ะม้าเหล็กในตำนานตัวนี้นะเขาใจดีมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นหัวมุมเมืองไหนประชาชนคนใดลูกเด็กเล็กแดงมาขอให้เขาช่วยก็ไปหมดช่วยผมด้วยนะครับ ได้ครับ ช่วยผมด้วยนะครับ ได้ครับ ช่วยผมด้วยนะครับ ได้ครับ
แล้ว ม้าตัวนี้ มันช่วยอะไรเราล่ะครับพ่อ
สิดูสิเนี่ยพ่อซื้อเสื้อมาใหม่ ไหนขาไก่เอาขาใหญ่ๆเลย
โอ้ย มันเกี่ยวตรงไหนเนี่ย
เห็นไหม ม้าในตำนานตัวนี้ มันทำให้เรามีทุกอย่างในวันนี้ไงลูก
New Holland TT 2.50 แรงเกินตัว คล่องตัวเกินใคร